หลังจากขับเคลื่อนฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจในช่วงก่อนหน้านี้มาอย่างยากลำบาก อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยก็กลับคืนสู่ความมีชีวิตชีวาอีกครั้ง จนสามารถสร้างยอดจำหน่ายรวมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ถึงกว่า แปดแสน คัน สูงสุดในประวัติศาสตร์ ขณะที่จำนวนการผลิตพุ่งไปถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคัน ดังนั้นจึงไม่เป็นการเกินเลยที่ทุกฝ่ายฟันธงว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะเป็นปีที่ดีที่สุดของอุตสาหกรรมยานยนต์ ด้วยปัจจัยเกื้อหนุนหลายประการ โดยเฉพาะปัจจัยด้านสภาวะเศรษฐกิจที่นับวันยิ่งแข็งแกร่ง ส่งผลให้ประชาชนมีกำลังซื้อ และความต้องการสินค้าทุกประเภทสูงขึ้น จะเห็นได้ว่าแม้เพิ่งผ่านพ้นวิกฤตได้ไม่นาน ตลาดยานยนต์ไทยทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ กลับมีกลับมีความเคลื่อนไหวที่คึกคักเป็นอย่าง วันนี้คุณสดศรีคุปตพันธ์และ matichononline จะพาเยี่ยมชมงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ ยี่สิบแปด หรือ MOTOR EXPO สองพันสิบเอ็ด ภายใต้แนวคิดฤดูผลิบานดอกไม้ยานยนต์ ที่จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคมนี้ ณ อิมแพค เมืองทองธานี
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ที่งาน MOTOR EXPO นะคะ สองพันสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งปีนี้เป็นจัดเป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะ คอนเซปต์ของปีนี้ก็คือฤดูผลิบานดอกไม้ยานยนต์นะคะ แล้วก็เนื่องจากมีปัญหาเรื่องสภาพน้ำท่วมที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นรถยนต์ที่มาโชว์ในงานตอนนี้ก็จะมีประมาณสักแค่ สี่สิบ แบรนด์นะคะ แต่แต่ละแบรนด์นะคะ ก็จัดเต็มนะคะ ไม่ได้น้อยหน้ากันนะคะ เอารถอเนกประสงค์ รถปิกอัพที่เหมาะกับสภาพ เอ่อเรื่องของน้ำท่วมเอามาโชว์ในงานกันเยอะแยะไปหมดนะคะ แล้วยังมีโปรเด็ดๆนะคะที่มานำเสนอด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ รายละเอียดของงานของโปรแต่ละอย่างนี่เป็นยังไง ตามที่ฉันมาเลยค่ะ เชิญค่ะ
จะเห็นได้ว่าการเปิดตัวยานยนต์รุ่นล่าสุดก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องในทุกประเภท ตอบสนองความต้องการหลากหลายของผู้บริโภคได้ครบถ้วน ซึ่งรวมถึงยานยนต์ที่ใช้เทคโนโลยีโลยีล้ำสมัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่นไฮบริด ตลอดจนยานยนต์ที่รับรองเชื้อเพลิงทดอย่างแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า และดีเซล บี ไฟว์ ขณะที่ตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่ โดยเฉพาะรถยนต์ตลาดในบ้านเรา ต่างนำนำเอาโปรโมชั่นทั้งลดแลกแจกแถมส่งท้ายปี โดยเฉพาะรถเหมาะสมกับการใช้งานในอนาคต
ตลาดอนาคตของรถยนต์นะครับ ซึ่งเคยมองว่ารถเล็กเนี่ยจะมารถอีโคคาร์จะมา คราวนี้เนี่ยต้องกลับมาคิดใหม่แล้ว ว่าในราคาที่ใกล้เคียงกันเนี่ยรถกระบะยกสูงเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในตัว ซึ่งเราต้องให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นทั้งรถเล็กแล้วรถกระบะเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยในปีในปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าต้องเป็นรถเล็ก ปีนี้ในปีนี้เพราะปลายปีนี้เราคิดแล้วว่าปีหน้าจะต้องมีรถเล็กด้วยรถกระบะด้วย
ของงานนี้ก็อาจจะเน้นที่ราคาแนะนำครับเพราะว่าในรุ่นใหม่เนี่ยในรุ่นบางรุ่นนะครับราคาขึ้นเพียงแค่ห้าร้อยบาทจากรุ่นที่ผ่านมาก็คือเป็นรถตัวใหม่หมดนะฮะโฉมใหม่จริงๆแล้วก็เครื่องยนต์อะไรพัฒนาใหม่หมดแล้วก็ขึ้นราคาเพียงเล็กน้อยนะครับในตัวท็อปสุดก็จะมีเรื่องของอุปกรณ์ที่มาเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ใช้งานได้อย่างหลากหลายก็ราคาปรับตามสัดส่วนของรุ่นนั้นๆครับก็นี่คือราคาแนะนำ
ค่ะ ค่ะก็เฉพาะในงานนี้เท่านั้นหลังจากงานนี้ก็จะเป็นราคา
ครับ ครับ ก็ช่วงจากนี้ไปคงต้องดูอีกทีครับว่าบริษัทจะมีการปรับราคาหรือไม่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าใจว่าเราพยายามที่จะเข้าไปดูแลผู้ประสบภัยก่อนแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่มาจากน้ำท่วมมันก็เลยอาจจะยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นมองในแง่ของตอนนี้ก่อนจะช่วยเหลือสังคมอย่างไร
ด้านผู้ผลิตสัญชาติจีนหลายรายตัดสินใจเข้ามาทำตลาดในบ้านเราเป็นครั้งแรก สปอร์ตหรูจากญี่ปุ่นตกลงเลือกไทยเป็นฐานผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศและส่งออก ส่วนยักษ์ใหญ่ที่ตั้งรกรากในบ้านเรามานานได้แสดงความมั่นใจด้วยการลงทุนขยายโรงงานเพิ่มกำลังการผลิต เช่นเดียวกับผู้นำเข้าและจำหน่ายรถยนต์อิสระรายใหญ่ได้นำรถรุ่นใหม่มานำเสนอพร้อมออปชั่นครบครันแต่ยังขายในราคาปกติและเป็นการเอาใจคนรักรถ โดยดาวเด่นประจำบูธบูธในปีนี้คือยนตกรรมระดับหรูจากประเทศเยอรมันที่ได้รับการตกแต่งจากสำนักแต่งดังครอสซันมาให้ชมกันในงานนี้
ไม่ทราบในงานในงานนี้เอารถมาทั้งหมดกี่แบรนด์คะที่มาโชว์
มาทั้งหมดเจ็ด แบรนด์ค่ะ
เจ็ดแบรนด์ค่ะ
ก็จะมีตัว Carlsson นะคะ
ค่ะ
Carlsson เอ่อก็อย่างเช่น Carlsson เอส โอ เค Carlsson อี สองห้าศูนย์ นะคะ
ค่ะ
Carlsson Vito
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะมี Bentley นะคะ จี ที Continental
อืม ค่ะ
มี Land Rover Evoque นะคะ
ค่ะ
มี Toyota
ค่ะ
มี Porsche มี Audi ค่ะ
ค่ะแล้วในงานนี้สมมติคนเข้ามาดูงานมาชมงานเนี่ยมันจะมีโปรอะไรเด่นๆที่จะนำเสนอบ้างคะ
ค่ะสำหรับโปรของเรานะคะก็คือในช่วงสถานการณ์แบบนี้เราคิดว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะต้องการเงินก้อนเก็บเอาไว้
ค่ะ
เราก็เลยมีโปรโมชั่นในการผ่อนดาว
ค่ะ
นะคะสามเดือน
ค่ะ
ไม่เสียดอกเบี้ยนะคะ
โอ้
นอกจากนั้นก็คือยังได้ขับฟรีด้วยฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็คือจะผ่อนจริงๆในเดือนที่สี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังจะได้ benefit ในเรื่องของ warranty สามปี หกหมื่น กิโล
ค่ะ
นะคะ roadside assistance สามปี
โอ้
แล้วก็ ฟรีค่าแรง maintenance สามครั้งค่ะ
ค่ะโอ้สุดยอดไปเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าจะแนะนำตัวที่แบบเอ้ยถ้ามาแล้วคุณต้องไม่พลาดต้องมาดูนี่น่าจะมาดูอันไหน
ก็คงจะเป็นตัวนี้เลยนะคะตัว เอส โอ เค
ค่ะ
นะคะ Carlsson เอส โอ เค ตัวนี้แต่งค่อนข้างที่จะต้องบอก complete จริงๆ จากเยอรมันนะคะ
ค่ะ
มีชุดแต่งของ Carlsson เนี่ย สิบสี่ รายการ รวมถึงพวก
ค่ะ
performance ด้วย ก็คือจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของท่อด้วยนะคะ
ค่ะ
ภายในก็แต่งมาค่อนข้างครบ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัว Bentley นะคะ จี ที Continental Coupe ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ Land Rover Evoque ตัวใหม่ค่ะ
ค่ะ
มากกว่านั้นยังมีอีโคคาร์ยานยนต์ประหยัดคุณภาพสูงที่รัฐให้การสนับสนุน ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของผู้บริโภคอย่างกว้างขวาง และได้รับความสนใจในตลาดต่างประเทศ จนคาดหมายว่าจะกลายเป็น Product Champion ของไทยอีกตัวหนึ่งในอนาคต จากความหลากหลายจึงเป็นที่มาของมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ ยี่สิบแปด ภายใต้แนวคิดฤดูผลิบานดอกไม้ยานยนต์ที่นำเอารถยนต์และรถจักรยานยนต์ ยี่สิบ ยี่ห้อ แบ่งเป็นรถยนต์ สามสิบหก ยี่ห้อ จากผู้ผลิต สิบสาม ประเทศ รถจักรยานยนต์ สี่ ยี่ห้อ จากผู้ผลิต สี่ ประเทศ และอุปกรณ์เกี่ยวเนื่องอื่นๆ อีกกว่า สามร้อย ราย ส่วนกิจกรรมหลากหลายในงาน Motor Expo สองพันสิบเอ็ด นอกจากรถ สี่สิบ ยี่ห้อแล้ว ภายในอาคารยังประกอบด้วย งานแสดงยานยนต์เฉลิมพระเกียรติ ประกวดภาพถ่ายและภาพยนตร์สั้น มุมสินค้าที่ระลึก มุมขับเป็นขับปลอดภัยกับสื่อสากล โชว์รถผาดโผน โรงเรียนพัฒนาทักษะการขับขี่รถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อ กิจกรรมสุดมันของคนรักเครื่องเสียง และอื่นๆอีกมากมาย พุทธิพงศ์ matichononline รายงาน